สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็สอนวิธีการทำไข่ไดโนเสาร์นะคะ ก็จะมี 1 สีน้ำหรือสีผงนะคะ เราใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นสีผงเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการใช้นะคะ 2 ไข่ เราใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ที่ต้มสุกแล้วนะคะ 3 ถุงพลาสติก เราไว้สำหรับผสมสีไข่นะคะ 4 ยาง เราไว้เวลามัดปากถุงเวลาเขย่าสีผงนะคะ 5 อุปกรณ์เสริมถ้าเราใช้สีผงนะคะ เป็นน้ำเปล่าต้ม น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มกันทำกันเลยนะคะ เอาไข่มาตอกให้มัน มาอย่างเงี้ย แล้วก็จะเอาไข่มาตอกให้มันร้าวๆนะคะ ตอกกัน ไม่ต้องร้าวมากก็ได้แล้วแต่เราเลยให้เป็นศิลปะของตัวเอง เมื่อเราได้ไข่มาแล้วนะคะ มันก็เริ่มแบบร้าวๆนะคะ แล้วก็นำใส่ถุงพลาสติกก่อนเลย แล้วพับปากถุงไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้น เราก็จะใช้วันนี้เราใช้เป็นสีฟ้า อันแรกนะ เราใช้เป็นสีฟ้า แล้วก็หยอดหยอดลงไป ตามชอบเลย ให้มันทั่วๆครบทุกสีเราจะได้ไม่เปลืองสีนะคะ ทั่ว เราก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ เอาเครื่อง แล้วก็พักไว้ก่อน คราวนี้เราก็จะมาลองทำเป็นสีผงบ้างนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งใส่ไข่ลงไปนะคะ อันนี้เราก็ใส่ผงสีลงไปก่อน อันนี้เราใช้เป็นสีช็อกโกแลตหรือสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะเอาน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะดึงขึ้นมานะคะ เราก็จับหน่อยนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าให้มันเท่ากัน แล้วก็เมื่อมันละลายแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไข่ที่เราตอกไว้ ใส่ลงไป แล้วก็คลุก ให้เข้ากัน ถ้ามันไม่เข้มก็ใส่ลงไปเพิ่ม แล้วก็สีแดง นี่ก็แกะ แล้วก็ใส่สีเขียวลงไปเลย แล้วก็ คลุกๆให้มันเข้ากัน แล้วเราก็พักไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะนำไปล้างออกแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนปอกเปลือกออกนะคะ ก็เอายางรัดไว้ทั้งหมดเลย
จะได้ไม่หกเลอะเทอะ
รัดให้ แน่นๆนะคะ มันจะได้ไม่หกเลอะเทอะ หลังจากที่ครบเวลาแล้วเราก็จะเอามาล้างนะคะ แล้วก็ สีฟ้าหน้า แล้วก็ล้าง แล้วก็ ค่อยๆล้างไข่แล้วก็วางไว้นะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะมาปอกกันนะคะ เราล้างเสร็จแล้วเราก็จะมาปอกกันนะคะ แล้วก็เริ่มปอกจากสีฟ้าก่อนนะ นี่คือเปลือกไข่ไดโนเสาร์นะคะ ที่เราให้แกะมันออกมา แล้วนี่คือไข่แต่ละชนิดที่เรา แกะออกมาสีสันสวยงามมากค่ะ อันนี้กินได้นะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นสีผสมอาหารค่ะ นี่ก็จะมีสีแดง สีฟ้า สี น้ำตาล สีเขียวนะคะ เขียวเหลือง สวยมากเลยค่ะ นี่เปลือกที่เราแกะ วันนี้เราขอจบการรีวิวไข่ไดโนเสาร์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ